สวัสดีค่ะ แจ๊คกี้พาฟินอินดี้วันนี้พามาที่ปลาตอดสวนตาสรรค์ อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ บรรยากาศที่สวนตาสรรค์นะคะ ร่มรื่น อากาศดีค่ะ แต่ละคนก็จะมาประจำจุดที่ตัวเองสนใจนะคะ นั่งแล้วก็หย่อนขาลงไปให้น้องปลามาตอดที่เท้าที่ขาของเราค่ะ
It's my life.
ปลามีเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เริ่มตัวโตๆแล้วนะคะ เวลาตอดก็จะจักจีแล้วก็เจ็บๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าปลาตัวโตปากปลาก็จะใหญ่ตามไปด้วยค่ะ
I wanna shop, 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 shopping. It's my life.
I'm so sorry.
ในสวนตาสรรค์นะคะ มีมุมไว้ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ มีหลายมุมมากๆ ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ สวนตาสรรค์อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ